เหมือนคุณย่าชีมีชีวิตเลย โอ้ ครับก็พบกับพี่ทิดขวัญอีกแล้วนะครับ วันนี้พี่ทิดขวัญมาอยู่ที่สำนักชีคุณแม่แก้วนะครับผมคุณแม่แก้วเสียงล้ำนะครับผม บ้านห้วยทรายตำบลคำชะอีอำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหารนะครับผม พอดีพี่ทิดมาหาสำรวจ ที่พักสงฆ์ร้างวัดร้างแถวๆนี้นะครับผมขี่ผ่านมา ก็เลยเห็นป้ายนึกขึ้นได้นะครับผมก็เลย จะพาท่านผู้ชม เข้ามาดูบรรยากาศภายในสำนักชีของคุณแม่ ชีแก้วเสียงล้ำนะครับผม เป็น วัด ที่เงียบสงบพิทิศเข้ามาก็ลมเย็นโชยสบายเลยนะครับผมนี่ครับผม ข้างหน้าน่าจะเป็นศาลา ฉันข้าวหรือว่าศาลารับประทานอาหารของ คุณแม่ชีที่นี่นะครับผม เดี๋ยวพิทิศจะพาเดินรอบๆนะครับแต่ต้องไปขออนุญาตแม่ชีก่อนเดี๋ยวพิทิศพาไปเที่ยวชมรอบๆสำนัก แม่ชีแก้วเสียงล้ำนะครับผม เดี๋ยวตามพิทิศไปดูด้วยกันเลยครับผม
ช่องอะไรคะจะได้ติดตาม
พี่ทิดติดล้อครับหาไทยวัดห้าง วัดล้างถ้ำล้างส่วนมากผมเดินป่าเดินเขาครับผม ไม่ได้ค่อยอยู่น้ำบ้านน้ำเมืองไปไหนหรอกครับผมเขาป่าลูกเดียวครับผม
ช่องอะไรนะคะ
พี่ทิดคนศึกใหม่นะพี่ทิดครับผม
พี่
ติดล้อ
เพราะว่าติดตามหลายช่องอยู่ค่ะที่ไป
อ๋อ
ทำสารคดีเกี่ยวกับ วัดป่า
พี่ทิดก็ได้ขออนุญาตนะคุณแม่ชีที่อยู่ สำนักชี แม่ชีแก้วเสียงลำแล้วนะครับผมแต่พี่ทิดก็จะให้ดูแค่รอบๆศาลารับประทานอาหารหรือว่าก็คือส่วนอื่นก็คือจะเป็นที่ส่วนตัวของแม่ชีเนาะ พี่ทิดเป็นผู้ชายนะ <laughs> ก็ไม่ควรเข้าไป อันนี้ก็น่าจะเป็นกุฏิแม่ชีนะน่าจะมีเยอะอยู่นะนี่เขาติดเลข6ไว้ด้วยกุฏิหลายบ่ครับอยู่นี่
หลายค่ะ
ประมาณไม่มีแม่ชีเท่าไหร่ครับที่นี่
20 24
24ท่านโอ้โหเยอะนะ24นะแถวเฮานี่มีสำนักชีหม่องเดียวนี่บ่ครับ
ค่ะ
อ๋อนะ โอ้โหมี แม่ชีอยู่ เยอะนะครับผมนะ ก็ นะครับผมทางนั้นก็เป็นกุฏิแม่ชีนะครับพี่ทิดก็จะไม่เข้าไปนะครับผม เป็นแทงน้ำนะ พอเข้ามาปุ๊บก็ฝนตกปั๊บเลยนะครับผมแหม สุดยอดจริงๆอันนี้คือ ก็น่าจะเป็นศาลา อีกศาลาหนึ่ง วัดหนองน่องวัดหลวงปู่จาม น่าจะเป็นศาลารับประทานอาหารของแม่ชีเหมือนกันนะครับผมนะ มีศาลาสองหลังนะครับ ดูจากมีรถเลื่อนอาหารนะท่านน่าจะรับประทานอาหารหรือว่าฉันข้าว ในบาตรเหมือนพระนะครับ เพราะว่า ท่านเป็นลูกศิษย์หลวงปู่มั่นนะครับผม พี่ทิดจอดรถตากฝนไว้พอดีเลย <laughs> นะครับ นั่นก็เป็นข้างหลังน่าจะเป็นห้องเก็บของนะครับผมนะ น่าจะเป็นห้องเก็บของ ฝน <laughs> มาพอดีเลย อ๋อเป็นห้องเก็บ ถ้วยเก็บชามนะครับผม เป็นห้องเก็บข้าวของของใช้ในสำนักชีนะครับผม ห้องน้ำก็เยอะนะ ห้องน้ำ ทางเดินจงกรมของแม่ชีแก้ว อ๋อ นี่ครับมีป้ายเขียนไว้ว่าทางเดินจงกรม คุณย่าชีแก้วเสียงล้ำนะครับนี่ครับผมนะ ท่านปฏิบัติดีนะครับผมนะ ท่านปฏิบัติจนบรรลุธรรมได้เลยนะครับผม แสดงว่าผู้หญิงก็ไม่แพ้ผู้ชายนะครับในการปฏิบัติธรรมนะ ครับลูกศิษย์ลูกหาท่านก็ ทำรั้วไว้นะครับ เอาไว้ กราบไหว้บูชาเอาไว้ระลึกถึงคุณแม่ชีแก้วนะครับผม อ๋อนี่ภายในศาลาเพิ่น แม่ซี่กินข้าวในเอิ้นรับประทานหรือเอิ้นฉันฮะ เอิ้นฉันเนาะ เพิ่นฉันข้าวในบาตรบ่ คือพระนี่บ่แม่นบ่ก็สอบถามคุณพี่นะครับผมคุณพี่หรือแม่ชีนี่แหละ <laughs> คือเขาแต่งตัวธรรมดาไง ก็น่าจะเป็นแม่ชีหนึ่งในแม่ชีนั่นแหละในนี้นะครับผมเขาบอกว่า เรียกว่าฉันข้าวนะเขาไม่ได้เรียกว่ารับประทานอาหารนะครับฉันข้าวก็ในบาตรฉันรวมเหมือนพระธุดงค์อย่างนี้นะครับผมนะ ฉันรวมลงในบาตรเลยเพราะว่าพิทิศเห็นรถเข็นอาหารไงครับผมนะข้างในนะ ก็มีแม่ชีทั้งหมด24ท่านนะครับ บรรยากาศก็ร่มรื่นนะครับร่มรื่นเย็นพิทิศขับรถเข้ามาโอ้รู้สึกเย็นเลยนะนี่ห้องน้ำก็มีนะครับทางเข้านะ แต่เจดีย์คุณแม่ชีอยู่อีกด้านหนึ่งนะครับผมพี่ที่ต้องขับรถอ้อมไปอีกด้านหนึ่งนะครับผม คือกลับไปทางนี้ ขับรถอ้อมไปอีกข้างนอกนะครับผม เดี๋ยวดูฟ้าดูฝนก่อนนะครับผม คุณสิริพรพนมแก่นสร้างอุทิศให้แด่ นางนวลสมสวยนายสิงห์ปัฏฐาธมสร้างเมื่อ1 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2539นะครับผม ซุ้มประตูนะครับ ฝนครับตกไม่มากแต่ก็เปียกนะครับ ฝน ต้องรอฝนก่อนนะครับผม จริงๆแถวๆนี้ฝนไม่ตกหลายวันแล้วนะครับผมเพิ่งจะมีนี่แหละครับผมแต่ตกไม่เยอะนะ เมื่อคืนก็ที่พี่ทิดพักอยู่นะครับผม ก็ฟ้าแลบ ขึ้นโทรศัพท์ไม่มีนะครับแต่ก็ตกนิดๆอย่างนี้แหละครับผม ประมาณนี้ แต่โดยรวมแล้วก็บรรยากาศแถวๆมุกดาหารนี่ดีครับผมเพราะว่าเป็นหุบเขาล้อมรอบเลยนะ มองไปก็จะมีแต่เทือกเขาเลยนะครับผมอากาศดีกลางคืนอากาศเย็นสบายมากครับผม เดี๋ยวตามพี่ทิดไปดู เจดีย์คุณแม่ชีด้วยกันครับผม ตามไปดูด้วยกันนะครับ
คุณแม่ชีแก้ว เสียงล้ำ เกิดที่บ้านห้วยทราย ตำบลคำชะอี อำเภอคำชะอี จังหวัดมุกดาหาร เกิดเมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายน 2444 บิดา ขุนธรรมรังสี ในวงเล็บสนเสียงล้ำ ยศทางราชการเจ้านายยุคสมัยนั้น มารดา ดอนเสียงล้ำ นามเดิมของท่านคือนางตาไปเสียงล้ำ
ตอนนี้พี่ทิดก็มาถึงทางเข้าแล้วนะครับผม ทางเข้า เจดีย์ศรีไตรรัตนานุสรณ์คุณแม่ชีแก้วเสียงล้ำนะครับผมนี่ป้ายครับผม
สถานภาพเมื่ออายุ 17 ปี ได้สมรสกับนายบุญมาเสียงล้ำ ครองสมรสอยู่ 19 ปี ไม่มีบุตรธิดา ต้นตระกูลเป็นชนชาวภูไทย อันเป็นชนเผ่ารักสงบชอบอิสระ และนับถือเชื้อสายญาติพี่น้องชนเผ่าเดียวกัน
เป็นป่าไผ่ส่วนหนึ่งนะครับผม ทางเดินก็สะดวกนะครับ จะมีบันไดหินทอดยาวไปทางข้างในน่าจะเป็นสำนักของแม่ชีครับผมนะ พี่ทิดก็คงเข้าไปไม่ได้พี่ทิดก็คงพาดูรอบๆตรงนี้นะครับผมนะ แต่ก็ไม่ทราบว่ามีอะไรบ้างนะอ๋อ เห็นแล้วครับเห็นแล้วเห็นแล้ว มีทางเดินขึ้นไปเจดีย์นะครับผม ครับตรงนี้เป็น รูปเหมือนนะคุณย่าชีแก้วเสียงล้ำนะครับผม ครับสาธุครับ แสงอาจจะมืดหน่อยนะครับผมเพราะว่า วันนี้ฟ้าครึ้มฝนตกด้วยครับผม ตรงทางนู้นนะ พี่ทิดมองเห็นกุฏิหลังเล็กๆนะเดี๋ยวพี่ทิดพาไปดูครับ เนี่ยทางเดิน ภายใน สำนักแห่งนี้นะครับผมนะ แต่ดูละตรงนี้ก็คือไม่มีแม่ชีอยู่นะครับ แต่ก่อนคงมีแม่ชีอยู่นะตอนนี้เขาคงท่านแม่ชีเขาคงย้ายออกไปอยู่ ตรงจุดแรกที่พี่ทิดพาไปดูนะครับผมดูจาก ถนนหนทางนะ โซนนี้ก็ไม่มีใครเข้ามาอ๋อ ถ้าปิดประตูไว้นี่ ไม่มีใครอยู่นะ ตอนนี้ก็เป็น กุฏิแม่ชีนะครับผม มี เหมือนที่ปั๊มน้ำนะท่านเจาะบาดาลแล้วก็ปั๊มน้ำขึ้นมาใช้ เป็นกุฏิแม่ชีครับ ติดกับทุ่งนานะครับผมแต่มีกำแพงนะกำแพงปูน กั้นไว้ ตอนนี้ก็เป็นกุฏิแม่ชี ที่เป็นกุฏิเก่า อยู่ใต้กอไผ่เลยนะ กอไผ่ก็หักทับโน่นครับผม ครับนี่ก็เป็น น่าจะเป็นกุฏินั่นแหละนะแต่ อะไรพวกข้างฝาพวกอะไรอาจจะพังแล้วอย่างนี้นะครับผม อ๋อนี่ครับผมติดกับทุ่งนาเลยนะ นี่ครับผม เป็นบรรยากาศภายใน สำนักชีคุณย่าแก้วนะครับคุณย่าชีแก้วเสียงล้ำนะครับผม เงียบสงบครับเงียบสงบ เงียบสงบมากเลย กอไผ่ก็ขึ้นเป็นกลุ่มสวยเลยนะ เป็นต้นเลียว ทางนี้ล่ะมีอะไร โอ้ท่านปลูกต้นสักไว้เยอะนะ เป็นป่าสักเลย นี่ครับผมมองอีกมุมนะที่เป็นกุฏินะครับผมกุฏิ เก่าๆที่ไม่มีใครอยู่แล้วนะครับผม พอทางนี้เป็นห้องน้ำนะครับผมเป็นห้องน้ำประมาณ6 หรือ 8 ห้องนะครับผมทางนี้นะ ฝั่งโน้นก็เป็น ที่อยู่ของแม่ชีนะครับผม เดี๋ยวพี่ทิดพาไปดูเจดีย์ คุณย่าชีแก้วนะครับผม แถวๆนี้ก็มี วัดภูจอก้อนะเป็นวัดหลวงปู่ล่าเขมปะโต คือ บ้านป่าบ้านเขาเนี่ยเหมาะแก่การฝึกกรรมฐานครับ หนึ่งครับผม <laughs> มันอดอยากมันไม่มีความสุขไม่มีความสบายเลย อยู่กับธรรมชาตินะแต่ก่อนก็อยู่กับสิงสาราสัตว์อย่างเงี้ยอยู่ในป่าในเขา คือการปฏิบัติธรรมเนี่ยคือการชนะใจของตนครับผม นะชนะความอยาก ความดิ้นรนของจิตใจอย่างนี้นะครับผม ต้องต่อสู้กับ จิตใจตัวเองนะครับผมต้องต่อสู้กับจิตใจตัวเอง เอาชนะใจตน อยู่จนมันรู้สึกไม่ทุกข์อ่ะ <laughs> คือเราอยู่ในธรรมชาติที่โหดร้ายนะ อยู่จน ไม่ต้องการอะไรอยู่จนเป็นเรื่องปกติ นะเจอเสือก็ปกติเจอช้างก็ปกติไม่ได้เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยครับ จิตใจก็ ไม่โหยหาอะไรนะครับผม นี่ เห็ดจริงๆหรือเห็ดปลอมเนี่ย เฮ้ย ครับผมท่านผู้ชมครับ นี่เห็ดจริงๆนะเนี่ย พี่ทิศนึกว่าเขาปั้นปูนไม่ใช่ครับเห็ดจริงๆ เทียบกับฝ่ามือพี่ทิศ เห็ดครับผม <laughs> ใหญ่มากนะ เปรียบกับมือพี่ทิศนะเนี่ยแต่พี่ทิศไม่ได้แตะเห็ดนะครับ เนี่ย โอ้โห อันนี้คือเห็ดอะไรครับ ใหญ่มากครับผมใหญ่ใหญ่สุดๆเลยนะ เนี่ย เปรียบเทียบกับมือพี่ทิศนะครับผม ดอกใหญ่มากนะ สวยมากด้วย ถึงแล้วครับผม ถึง เจดีย์คุณย่าชีแล้วนะครับผม กรุณาถอดรองเท้านะ ท่านทำสวนหย่อมได้สวยนะครับผมนี่ พวก ต้นไม้ใบหญ้าดอกไม้ก็ถูกตัดแต่ง เรียบร้อยนะครับผมสวยมาก อ๋อนี่ครับผม อ่ะเดี๋ยวพิทิศพาเข้าไป กราบ นมัสการ คุณย่าชีนะครับผม เป็น พิทิศก็ไม่แน่ใจนะครับผมโอ้โหครับผม พิทิศมองเห็นท่านแต่ไกลเลยนะ คือ โอ้โหครับท่านผู้ชม นะดูตามพิทิศไปนะ โอ้ สาธุครับขออนุญาตครับ เหมือนท่านมีชีวิตเลยครับ เหมือนคุณย่าชีมีชีวิตเลย โอ้ โอ้ยทำไมเหมือนจังอะ เหมือนมากครับผม เดี๋ยวพิทิศ กราบท่านก่อนนะครับผม ครับต้องขออนุญาต คุณแม่ชีด้วยนะครับผม โอ้โห เหมือนมากๆครับผม เหมือนจริงๆนะ คือเดินเข้ามาแล้วรู้สึก โอ้โหครับผมนะ รู้สึกเกรงใจท่านเลยนะ ถึงท่านจะอยู่ในตู้กระจกแต่พี่ทิศก็รู้สึกเกรงใจท่านเลยนะครับผม
ประมาณปีพ.ศ. 2560 ท่านพระอาจารย์เสากันตะสีโลกับพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต พร้อม ทั้งคณะอันมีพระอาจารย์ขาวอาราโย อาจารย์ชอบฐานสโม พระอาจารย์ฟั่นอาจารโร พระอาจารย์เทศเทศดังสี พร้อมกับพระภิกษุสามเณรประมาณ 60-70 รูป ได้มาพำนักที่บริเวณวัดหนองน่อง ตั้งอยู่ทางทิศใต้ของสำนักชีแห่งนี้ ห่างจากสำนักชีแห่งนี้ประมาณ 1 กิโลเมตร
ข้างๆรูปเหมือนแม่ชีนะครับผมหุ่นขี้ผึ้งแม่ชีก็จะมีของใช้นะครับผมแต่ภายในเจดีย์แห่งนี้มืดนะครับท่านไม่ได้เปิดไฟนะครับผมนะ พี่ทิดก็จะ <laughs> อธิบายให้ฟังเอาก็แล้วกันนะครับ ก็เป็นข้าวของเครื่องใช้เป็น ชุดแม่ชีนะครับผมเป็นชุดขาวนะ ผ้าเช็ดมือผ้าเช็ดปากนะ ไม้เท้านะไม้เท้าของ คุณย่าชีนะครับผม โอ้ครับผม เหมือนจริงๆนะเหมือนจริงเข้ามาแล้วก็ รู้สึกเคารพท่านเลยนะครับผมรู้สึกเลยนะว่า เราเกิดความเคารพท่านเกรงใจท่านอย่างนี้นะครับผม ถ้าใครผ่านไปผ่านมานะครับแถวอำเภอ คำชะอีนะครับผมก็ ดูใน Google นะครับผมเข้ามาง่ายครับทางเข้ามาสะดวกนะครับผม เข้ามาสักการะคุณแม่ชีแก้วเสียงล้ำนะครับผมสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับผม ข้างๆผนังก็จะมีรูปประวัติรูปอะไรของคุณย่าชีนะครับผมนะ มีประวัติมีอะไรหลายอย่างนะแต่ภายในมืดนะครับผมนะมืดนะ แสงน้อยครับผม คือทางสำนักไม่ได้เปิดไฟไว้นะครับผมนะ
หลวงปู่มั่นภูริทัตโตได้อบรมสั่งสอนญาติโยม ในละแวกหมู่บ้านใกล้เคียง โดยแนะนำสั่งสอนให้นั่งภาวนาพุทโธและพิจารณาร่างกายของตนเองว่าไม่มีความเที่ยงแท้แน่นอน มีเกิดแก่เจ็บตายตามสังขารด้วยกันทุกคน ท่านแม่ชีแก้วเป็นอีกท่านหนึ่งที่ได้รับฟังคำสั่งสอนในครั้งนั้น ในวงเล็บตอนนั้นแม่ชีแก้วอายุได้ 16 ปี เผอิญในคืนนั้นเวลาประมาณ 21.00 น.ท่านได้บำเพ็ญภาวนาตามคำสั่งสอนของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต จิตของท่านได้สงบเงียบไปเลย เป็นนิมิตเกิดขึ้นว่าเห็นตัวเอง นอนตายได้นิมนต์หลวงปู่มั่นภูริทัตโตและพระสงฆ์มาสวดมาติกา ตามนิมิตของท่าน จนกระทั่งเวลาประมาณ ตีสี่ท่านตื่นจากนิมิต ใจพะวงว่าใครหนอจะนึ่งข้าวใส่บาตร ขณะนั้นใจของท่านอิ่มเอิบเป็นที่สุด ในคราวต่อมาท่านพร้อมด้วยชาวบ้านได้เข้าไปฟังเทศนาจากหลวงปู่มั่นภูริทัตโต อีกพอได้โอกาสท่านได้เล่าสิ่งที่เกิดขึ้นในคืนนั้นให้หลวงปู่มั่นภูริทัตโตฟัง หลวงปู่มั่นภูริทัตโตได้บอกว่าเป็นการปฏิบัติที่ถูกต้องแล้วในระดับเบื้องต้น ต่อมาท่านก็ได้ปฏิบัติมาเรื่อยๆ จนกระทั่งคณะของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตได้ลาญาติโยมเพื่อไปธุดงค์ในถิ่นอื่นๆ ก่อนจากไป ได้ปรารภกับคุณย่าว่าหากเจ้าเป็นผู้ชาย เราจะให้บวชเณรและติดตามไปด้วย นี่เจ้าเป็นหญิงไปด้วยก็ลำบาก และได้สั่งว่าให้หยุดภาวนาตั้งแต่ต่อไปนี้ ให้ใช้กรรมไปตามภาษาโลกโลก ครูอาจารย์รุ่นหลังๆได้สันนิษฐานว่าที่หลวงปู่มั่นภูริทัตโตให้หยุดภาวนานั้น เพราะแม่ชีแก้วมีจิตที่โลดโผน ถ้ามีผู้แนะนำที่ดีก็จะไปได้ดี ถ้าไม่มีผู้แนะนำอาจจะทำให้เสียคนไปก็ได้ ในพ.ศ. 2497 พระอาจารย์มหาบัวญาณสัมปันโนวัดป่าบ้านตาด จังหวัดอุดรธานี ได้จาริกเดินธุดงค์มาถึงบ้านห้วยทราย และได้พาคณะพระภิกษุสามเณรมาจำพรรษา ที่วัดป่าบ้านห้วยทราย แต่ตัวของพระอาจารย์มหาบัวญาณสัมปันโนกับสามเณรอีกหนึ่งรูปได้ขึ้นไปจำพรรษาที่ถ้ำนกแอ่น ซึ่งอยู่ห่างจากบ้านห้วยทรายไปทางทิศตะวันตกประมาณ2 กิโลเมตร ในช่วงที่จำพรรษานั้น คุณย่าขึ้นไปฟังเทศจากหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนเป็นครั้งคราว ท่านหลวงตาได้ถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับการปฏิบัติธรรม บำเพ็ญเพียรภาวนาทั้งหมดให้คุณย่าตลอดการจำพรรษาที่ วัดป่าบ้านห้วยทรายตลอด4 พรรษาต่อมาหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนได้ปรารภถึงโยมมารดาที่บ้านตาดจังหวัดอุดรธานี ว่าคุณย่าเป็นผู้ที่เหมาะสมที่จะอบรมถ่ายทอดความรู้อบรมธรรมะให้มารดาของท่านได้ เพราะเป็นหญิงด้วยกันต่อมาคุณย่าพร้อมคณะอีก2ท่านได้เดินทางไปจังหวัดอุดรธานีตามที่พระอาจารย์มหาบัวต้องการประมาณปีพ.ศ. 2498 แล้วท่านก็ได้บวชโยมมารดาของท่านหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนสมความตั้งใจของหลวงปู่จากนั้นหลวงปู่มหาบัวได้พาคณะสงฆ์และแม่ชีไปจำพรรษา ที่วัดสถานีทดลองจังหวัดจันทบุรี เวลาได้1 พรรษาโยมมารดาของหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนอยากกลับภูมิลำเนาเดิมซึ่งหลวงตาก็ได้อนุญาตและได้พาคณะ กลับมาสร้างวัดป่าบ้านตาดอันเป็นภูมิลำเนาเดิมในปีพ.ศ. 2499 คุณย่าได้จำพรรษาอยู่ที่วัดป่าบ้านตาด กับโยมมารดาของหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน จนถึงปีพ.ศ.
2510 เมื่อเป็นเวลาอันสมควร คุณย่าได้กลับลาหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน กลับภูมิลำเนาเดิมที่บ้านห้วยทราย และได้บำเพ็ญเพียรภาวนาอบรมสั่งสอนชาวบ้านตลอดมา และมีสานุศิษย์อย่างกว้างขวาง ทั้งใกล้และไกลด้วยความเลื่อมใสศรัทธา ครั้นเมื่อปีพ.ศ. 2520 คุณย่าได้ป่วยด้วยโรคประจำตัว และมีคุณหมอเจริญและคุณหมอบุญเลี่ยม วัฒนสุชาติ จากกรุงเทพได้นำคุณย่าไปรักษาที่โรงพยาบาลพร้อมมิตรกรุงเทพระยะหนึ่ง อาการของคุณย่าหายเป็นปกติจึงได้กลับบ้านห้วยทรายต่อมา อาการป่วยของคุณย่าก็มีเป็นครั้งคราว ได้มีคุณหมอเพ็ญศรีซึ่งเป็นอาจารย์สอนนักศึกษาแพทย์โรงพยาบาลรามาธิบดี กรุงเทพได้ขึ้นมากราบหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน และกราบคุณย่าเป็นครั้งคราว เห็นว่าคุณย่าสมควรได้รับการดูแล และรักษาอย่างใกล้ชิด พร้อมนี้คุณหมอเพ็ญศรีท่านก็ต้องการปฏิบัติธรรมด้วย จึงได้ลาออกจากราชการมาดูแลและเฝ้ารักษาคุณย่า จนถึงวาระสุดท้ายนับเป็นเวลา 14 ปีจนกระทั่งวันที่ 18 มิถุนายน 2534 เวลา 9:25 น.ท่านก็ได้จากไปด้วยอาการสงบ สิริอายุรวม 90 ปี และรวมเวลาที่บวชเป็นชีเป็นเวลา 54 พรรษา ตลอด 54 พรรษาที่ท่านได้อยู่ในการบวชเป็นชีนั้น คุณย่าได้บำเพ็ญเพียรภาวนาปฏิบัติธรรมโดยสม่ำเสมอตลอดมา มิได้เคยประพฤติผิดในคลองชีเพศเลย ด้วยอานิสงส์แห่งการบำเพ็ญเพียรภาวนา ปฏิบัติธรรมอันแน่วแน่ของคุณย่านี้ทำให้ ได้รับความเลื่อมใสศรัทธาจากสาธุชนโดยทั่วไปเป็นจำนวนมากได้มาให้ความเคารพกราบไหว้มิได้ขาดสาย บัดนี้คุณย่าได้จากเราไปแล้ว คงเหลือแต่คุณงามความดี และแนวทางการปฏิบัติที่ท่านเพียรพยายามทำไว้ให้เป็นอนุสรณ์แก่พุทธศาสนิกชนสืบไป